สวัสดีค่ะ สุขุสุคน มาเจอกับพี่กุ้งคนเก่านะคะ เมียฝรั่ง UK กุ้งเต้น ผู้เก่าเด้อค่ะ หรือว่า English Channel นะคะ ไปติดตามพี่กุ้งได้ที่ วันนี้พี่กุ้งจะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่ ถามมาก็มีหลาย คำถามค่ะ แล้วก็เราก็จะตอบ ไปด้วยกัน แล้วก็ คำถามทุกคำพี่กุ้งก็จะได้ พี่ไม่ตอบหมดค่ะ เพราะว่าพี่ก็จำไม่ได้หมด แต่พี่จะตอบ ส่วนที่ทุกคนอยากจะรู้ที่สุดก็คือ พี่กุ้ง ใช้ ยูสลินมานานเท่าไหร่คะ แล้วหยุดใช้มานานหรือยังคะ แล้วทำไมถึงหยุดใช้คะ ค่ะ นี่คือ คำถาม ยอดฮิต เพราะว่าทุกคน ก็รู้ค่ะว่า พี่กุ้ง ดังใน YouTube เพราะว่าพี่กุ้ง ทำเรื่องฝ้าและจุดด่างดำ ถ้าใครยังไม่ได้ไปติดตามนะคะ หรือว่าไปดูคลิปเก่าๆ ให้ไปดูได้ค่ะว่าฝ้าพี่กุ้งเยอะขนาดไหน ตอนนี้หน้าพี่กุ้งก็ดีขึ้นเยอะ ก็ไม่ถึงกับหายค่ะ แต่ก็ดีใจที่ ได้หน้าที่ไม่ต้องแต่งหน้า อะไรเลย ก็คือไม่ได้ทาอะไรเลยค่ะทุกคน ขอบคุณ ครีมยูสลีน แล้วก็ ขอบคุณหลายๆครีมที่พี่กุ้งใช้มาค่ะ โอเคค่ะ พี่เข้าเรื่อง พี่ก็จะตอบค่ะ พี่กุ้งใช้ครีมยูสลีนมาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะคะ นี่คือหยุดใช้แล้ว 3 ปีแล้วค่ะทุกคน แต่ก่อนที่พี่จะหยุดใช้ พี่ใช้ครีมยูสลีนเกือบ 1 ปี นะคะ เริ่มแรกพี่ใช้จากเดือนแรกที่พี่กุ้งเป็นฝ้าเยอะๆนะคะ ใช้มาเกือบ 12 เดือนทุกคนแล้ว พี่กุ้ง แพ้ยูสลีน คำถามและคำตอบ จะอยู่ใน ด้วยกันนี่เลยนะคะ จะตอบไปแล้วก็พูดไปเลยค่ะ พี่หยุดใช้ เพราะว่า พี่แพ้ครีมยูสลีนหลังจากนั้น หลังจากพี่ใช้เกือบ 12 เดือน พี่แพ้ครีมยูสลีน เอ้า พี่ ทำไมแพ้ล่ะ ใช้มาตั้งนาน หน้าพี่กุ้งก็ดีขึ้น แล้ว ฝ้าก็จางลง หน้าใสขึ้น แล้วพี่กุ้งทำไมหยุดใช้ ทั้งที่มันดี เพราะว่าแพ้ไงคะ ก็เลยต้องหยุดใช้ ก็มีคำถามอีกว่าทำไมถึงแพ้ค่ะ อันนี้พี่กุ้ง แพ้เพราะว่าความผิดพลาด ของตัวเองนะคะทุกคน ความผิดพลาดของตัวเองก็คือใช้ ครีม Eucerin สี rose gold ใน range เดียวกัน มันมีหลายอย่าง มันมีหลายตัวในสี rose gold มันจะมีครีมทากลางวัน ครีมทากลางคืน แล้วก็มี เซรั่ม แล้วก็มีตัวแต้ม dark spot ค่ะ พี่กุ้ง ใช้พร้อมกันหมดเลย พี่ไม่เลือกเอาอะไรสักอย่าง คือพี่อยากให้โอ้ยเป็นฝ้า หนาอยากให้มันหาย อยากให้มันหายเร็วๆ ทุกคนเป็นเหมือนกันนะคะ ถ้าใครเป็นฝ้าทุกคนเป็นเหมือนกัน ต้องการอยากจะให้มันหาย เพราะเดินออกไปที่ไหนก็อายเขา พี่กุ้งไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย เพราะว่าพี่กุ้งอายคน ทุกคนอายอายอย่างมาก ก็เลยไม่ไปไหน ถ้าจะออกไปไหนที่ก็โอ้โห foundation ปบเข้าไป โอ้คอนซีลเลอร์ โอ้โหเอาเข้าไปค่ะ ทาแป้งหนาขนาดไหนก็ยังไม่โปะเลย เพราะว่ามันดำเกินเนาะค่ะ ค่ะ พี่กุ้งใช้ก็คือ พี่แพ้ เขามีครีม ทากลางวัน และก็ทากลางคืน แล้วก็มี เซรั่ม แล้วก็มีตัวแต้มตัว dark spot พี่กุ้งใช้ทุกตัวในวันเดียวแล้วไม่แยกใช้อะไรเลย นี่คือความที่ไม่รู้เนาะค่ะ พี่กุ้ง ใช้เด้อ อันดับแรก นี่คือตอน กลางคืนนะ นี่เป็นสิ่งที่ผิดทุกคน จำไว้เป็นบทเรียน อย่าทำเหมือนพี่กุ้ง ผิด ผิดหมดเลย อันดับแรกพี่ใช้ ตัวเซรั่มก่อน ตัวเซรั่มนี่เขามี chemical แล้วก็มีตัวที่ทำให้ ลบเลือนฝ้าและจุดด่างดำเราอยู่แล้วแบบ strong chemical อยู่แล้ว พี่กุ้งทาก่อนลงไปก่อน เซรั่ม แล้ว ทาตัว แต้ม dark spot ลงไปอีก ตัวแต้ม dark spot ก็ มันมี chemical ที่ จะ ทำให้ฝ้าและจุดด่างดำเป็นสิวเป็นฝ้า จางลงพี่กุ้งก็ทามันทั้งหน้าเนี่ยทามันทั้งหน้าแต้มลงไป ทับเซรั่มลงไปอีกดูทุกคน แล้วทีนี้มันก็ power มันก็ลงไปเยอะ2อันแล้วนะ และทีนี้ก็มาทาครีมกลางคืนอีก ครีมกลางคืนนี่ก็ เป็น ครีมที่ทำให้ฝ้าและจุดด่างดำเราจางลงอีก พี่กุ้งก็เอาทาทับลงไปอีก แล้วก็ ทาครีม ที่ตัวเองใช้อยู่เหมือน oil อะไรอย่างเงี้ยทับลงไปอีกเพื่อจะให้หน้ามันสดชื่นชุ่มชื่น เพราะว่าเราใช้พวกนี้แล้วเวลามันมี chemical เยอะๆนะ มันจะทำให้หน้าเราแห้งเพราะว่าหน้าเรามันก็จะแห้งทำให้หน้าเราลอกใช่ไหมคะ ทีนี้พี่กุ้งก็ ใช้มาเกือบปีเกือบ12 เดือน ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ มารู้อีกทีก็คือตอนที่ประมาณเกือบ12 เดือน ทำไมหน้ากูเป็นเม็ดเป็นตุ่ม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 ปากนี่พองเป็นนี่เลย ไม่ได้คิดว่าตัวเองแพ้ครีม Eucerin ตอนแรก ค่ะ มาคิดได้ก็คือ เอ๊ะ หน้าเราเป็นตุ่ม เราต้องหยุดใช้ตัวครีมที่เราใช้อยู่เพราะว่ามันมี chemical เดี๋ยวมันไปโดนไอตัวไอสิวไอไม่ใช่สิวตัวที่มันเป็นน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นตุ่มเนี่ย ไอ ซะ ให้หยุดเราก็จะหยุดใช้พี่กุ้งก็เลยหยุดใช้แล้วก็ทาแต่วิตามินอีออยเฉยๆนะคะ พี่กุ้งหยุดใช้ ประมาณ3 วัน ไอ้ตุ่มที่มันเป็น เม็ดพองๆที่มันแพ้ มันยุบมันหายไปเลย ค่ะมันหายไปเลยนะคะ เสร็จแล้วพี่กุ้ง ก็ไม่รู้ว่ามันแพ้ ตัวนั้นพี่กุ้งก็โอเคมันหายแล้วกลับมาใช้ครีม Eucerin again ใหม่อีกครั้ง พี่กุ้งก็เอากลับมาใช้อีก พอใช้ในวันนั้นล่ะค่ะโอ้โหทีนี้หน้าพองหน้าเยิกหน้าเป็นหนองหน้าตาบวม ไม่ได้แพ้แค่ ครีม Eucerin เท่านั้น eye cream ของ Eucerin พี่กุ้งก็แพ้ในช่วงนั้น ถ้า แพ้เลยแบบหน้าเป็นนั่นเลยพี่กุ้งก็เลยรู้ว่าพี่กุ้งแพ้ครีม Eucerin หลังจากนั้น แล้วก็มาคิดได้ว่าอ๋อ พอเราใช้หลายตัวรวมกันแล้วคำมาคู่มันทับลงไปทับลงไป มันก็เลยทำให้ก็เลยพี่กุ้งเลยหยุดใช้พอพี่กุ้งหยุดใช้หน้าพี่กุ้งกลับมาเหมือนเดิม ค่ะ กลับมาเหมือนเดิม จากที่เป็น หน้าบวมเป็นตุ่มเป็นโตปาก ขอบปากนี่เปื่อยหมดเพราะว่ามันเป็นตุ่ม แล้วก็หน้ากลับมาเหมือนเดิม ขาวเหมือนเดิม หลังจากเลิกใช้พี่กุ้งถึงได้มาเปลี่ยนใช้ครีมตัวอื่นนี่คือถึงได้เลิกใช้ครีม Eucerin นะคะ ถ้าใครจะใช้ ให้ใช้ให้ถูก ก็คือถ้าจะใช้ครีม ยูสลีนสี rose gold นะคะ ถ้าจะใช้ตัวแต้มก็ให้ใช้แค่แต่ตัวแต้ม ถ้าใครจะใช้เซรั่ม ก็ให้ใช้แต่เซรั่ม อย่าเอามาผสมกันเหมือนพี่กุ้ง นี่คือการที่ผิดอย่างมาก ที่การได้ใช้ ขอให้พี่กุ้งพูดเป็นอุทาหรณ์ให้กันแล้วกันว่าสิ่งที่พี่กุ้งทำไปมันคือผิด แต่ถ้าใครอยากใช้ยูสลีนนะคะ พี่กุ้งจะบอกวิธีใช้ให้ เขาจะมีครีมกลางวันและกลางคืน แล้วก็มีเซรั่ม เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นเซรั่มมันจะมีสองสี สีขาวกับ สี rose gold เรากดลงไปแล้วมันจะสีมันจะมาปนกัน แล้วเรามาทาหน้า แต่ตอนนี้เขาทำเป็นอย่างเดียวแล้วค่ะ เพราะมันยุ่งยากเขาพูด เขาก็เปลี่ยนใหม่เป็นคือผสมกันมาเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ถ้าใครจะใช้ ครีมยูสลีนสี rose gold อย่าซื้อ ครีมยูสลีน ทากลางคืน ให้ซื้อ ครีม ยูสลีน เซรั่ม แล้วคุณจะใช้แต่เซรั่ม กับ ครีมตัวอื่น แค่นั้นเอง แต่ถ้าจะไม่ใช้เซรั่มให้ซื้อ ครีมทากลางคืน เพราะว่าครีมทากลางคืนกับเซรั่ม มีตัวยาตัวเดียวกัน แต่ถ้าอยากให้ power ของครีมเยอะที่สุด ไม่ต้องซื้อครีมกลางคืน ให้ซื้อ เซรั่ม ตัด ครีมกลางคืนออกไปเลย ให้ใช้เซรั่มอย่างเดียว แล้วก็ทาครีม ที่ตัวเองมีทับลงไป หรือว่าวิตามิน E oil หรือว่า oil อะไรก็ได้ที่ มันไม่เข้มข้น เพราะว่ายังไงก็ครีมที่เราใช้มันมี chemical เยอะ มันมีอะไร เยอะแล้ว อย่าไปใช้อะไรเยอะแยะ หน้าเราจะพังค่ะทุกคน โอเคนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ พี่กุ้งถึงได้เลิกใช้ แล้วหลังจากนั้น พี่กุ้งก็ เปลี่ยนมาใช้ครีมตัวอื่นหลายอย่าง ก็มีคนถามอีกค่ะ ทำไมเปลี่ยนครีมใช้บ่อยจัง ที่พี่กุ้งเป็นยูทูบเบอร์นะคะทุกคน พี่กุ้งไม่ได้ใช้ครีม บ่อยนะ ไม่ได้เปลี่ยนบ่อย 2-3 เดือนเปลี่ยนครีมเดือนทีหนึ่ง แต่เพื่อนๆที่มาดูคลิปพี่กุ้งตลอดไง ก็เลยเหมือนกับว่า อ้าว เปลี่ยนครีมอีกแล้ว เปลี่ยนครีมอีกแล้ว แต่ไม่ใช่ค่ะ คนที่เขาใช้อ่ะ คนที่เป็นยูทูบเบอร์เขาจะใช้ครีม นี่คือบอกไว้ก่อนนะว่า คือสำหรับพี่กุ้ง แต่สำหรับคนอื่นไม่รู้ พี่กุ้งจะลองด้วยหน้าพี่กุ้งแล้วจะเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นว่า สิ่งที่ลองไปมันดี มันดีจริง แล้วเอามาบอกเพื่อนๆแต่มีเพื่อนๆหลายคนที่ติดตามพี่กุ้งแล้วเขาไปใช้แล้วได้ผลและดี กุ้งดีใจด้วยค่ะดีใจอย่างมาก เพราะว่าไม่ใช่พี่กุ้งอยากมาทำ YouTube เพื่อจะเอายอดวิวสูงๆแล้วพูดไปพูดไป ไม่เด้อค่ะบ่แมน สำหรับพี่กุ้งบ่แมนเพราะว่าพี่กุ้งไม่ได้ไปเป็นสปอนเซอร์ให้ใคร ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะค่ะ มี เพื่อนๆ ที่ติดตามพี่กุ้ง ส่ง message มาถาม ที่ description box นะคะบอกว่าพี่กุ้ง หนูส่งลิงก์มาให้พี่กุ้งดูพี่กุ้งเป็น ไปโฆษณาให้ครีมตัวนี้ไหมให้ครีมตัวนี้ไหม หลายตัวเลยนะคะทุกคน พี่กุ้ง บอกเลย ว่าพี่ไม่ โอเคค่ะอันนี้พี่จะไม่พูดแล้วพี่จะมาพูดเรื่อง นี้อีกทีหนึ่งแต่เราพูดเรื่องคำตอบของเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าแต่ ถามพี่กุ้งว่ามีครีมตัวไหนดีมั่งใช่ไหมคะนี่ค่ะหนึ่งก็คือครีม Eucerin แล้วนะที่พี่กุ้งใช้มาดีจริง เอาไปเลย10 เต็ม 10 100 เต็ม 100ไปเลย แล้วก็ครีมอีกตัวหนึ่งก็คือ แพง แต่แพงก็ไม่เท่า คอสมิลาน <laughs> ดีออค่ะ ดีออสีชมพู พี่กุ้ง ใช้เป็นเซตหนึ่ง แบบทดลอง แค่69 พาวพี่กุ้งใช้ หน้าพี่กุ้งใสและก็ดีขึ้น เยอะ ค่ะ ถูกแต่ดีก็มีอยู่ ก็คือ Olay Brightening 24 Hour นั่นก็ดีค่ะ มีวิตามินซีวิตามิน B อะไรเนี่ยพี่กุ้งก็จำไม่ได้นั่นก็ดี ทุกคน คอสมิลานแพง แต่ ไม่ถูก กับหน้าพี่กุ้ง พี่กุ้งใช้แล้วหน้าไม่ลอก ก็มีหลายคนส่ง message มาถามกันว่าหน้า คอสมิลาน หน้าไม่ลอกเขาบอกว่าพี่กุ้งใช้ผิดไหมพี่กุ้งใช้ไม่ผิดค่ะพี่กุ้งใช้ตาม ที่ กระดาษ เขาเขียนมาบอกทุกอย่างแฟนพี่กุ้งอ่านพี่กุ้งอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ทุกตัวเนาะค่ะ พี่กุ้งก็อ่าน แฟนพี่กุ้งอ่านเสร็จแล้วพี่กุ้งก็ทำตาม แต่เขาบอกว่าพี่กุ้งทำผิด พี่กุ้ง บอกได้เลยว่าทำไม่ผิดค่ะ แพง ใช้ยาก แสบหน้า โอ้ใช้ทรมาน เอาง่ายๆเอาทรมานเลยคำว่าทรมาน แต่ก็ทนได้ ไม่ใช่ว่า ใช้แล้วทนไม่ได้ แต่ใช้แล้ว ทนได้อยู่ ความเจ็บ ความแสบ ความคัน ความยิบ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  <laughs> ค่ะทุกคน แต่ ค่ะพี่กุ้งจำไม่ได้นะ พี่กุ้งซื้อมา โอ้300กว่าพาว ตัดสินใจซื้อ300กว่าพาวเห็นเขาบอก อันนี้คือเห็นเขาบอกนะว่า มันดีอย่างงู้น มันดีอย่างนี้ พี่กุ้งก็เลยซื้อมาใช้ มันก็ดีอยู่นะ แต่ไม่ใช่ 100%สำหรับหน้าพี่กุ้ง 10 เต็ม 10นี่ไม่ให้เลย เอาแค่ 40 เอา100เนี่ยเอาแค่ 40พอ ที่ เข้าหน้าพี่กุ้ง เอาง่ายๆค่ะคอสมิลานนะ นี่พูดถึงคอสมิลาน หลังจากพี่กุ้งใช้คอสมิลานมา พี่กุ้งก็เลิกใช้ เพราะว่าสู้ราคาไม่ไหว ใช้ยากแสบหน้า แล้วพี่กุ้งไปทำงานตอนเช้า มันต้องใช้อะไรหลาย ๆ อย่าง พี่กุ้งก็ ทำไม่ได้ พี่กุ้งมาใช้ Dermatica ตอนนี้ หน้าพี่กุ้งถึงได้ดีขึ้น ใช้มา8อาทิตย์ หน้าดีขึ้น ถ้าใครยังไม่ได้ไป ดูก็ไปดูคลิปเก่านะคะ ที่มาอัปเดตหน้าคอสมิลานค่ะ พี่กุ้งใช้มา8อาทิตย์ หน้านี้ก็ไม่มีอะไร ใช้มา สบาย ใช้แค่กลางคืน ทาเสร็จ เข้าบ้าน โอ้ยเข้าบ้านเข้านอน ตื่นเช้ามาล้างหน้า ทา oil หรือว่าทาครีมอะไรที่ตัวเองมีอยู่ แล้วก็ไปทำงาน พอตกเย็นมาก็ ทาครีม Dermatica อันเดิม ใช้ง่ายสบาย ถูก แค่20 พาว 19.99 ก็20 พาวนั่นแหละขาดไปอยู่พีเดียวทุกคน ค่ะ นี่คือครีมที่ใช้อยู่แล้วก็ชอบแล้วก็รักมาก I love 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 เนี่ย หน้าเพื่อน I love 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 รักที่สุดก็คือ ตอนนี้ครีมตัวนี้ แต่ว่า ก็อย่าว่าไปนะคะ เพราะว่า พี่กุ้งเป็นยูทูบเบอร์อาจจะฟันดาวครีมตัวอื่น มาใช้อีกก็ได้นะคะ แล้ว หลายคนก็ถามพี่กุ้งว่า จะสั่งซื้อได้ที่ไหน สั่งซื้อที่เว็บไซต์เลยจ้าทุกคน dermatica.co.uk ทุกคนก็รู้ว่าพี่กุ้งใช้อะไรพี่กุ้งมาบอก ให้ รู้ไปหมดเลยเปิดเผยทุกอย่างไม่มีกั๊ก เรื่องฝ้า เราต้องช่วยกัน เราต้องสู้มันไปด้วยกัน ฝ้ามันไม่ได้ทำให้เราเจ็บ แต่มันทำให้เราเจ็บใจเพราะเราเดินไปไหนโอ้ตายแล้วกูอายคนกูไม่อยากออกไปข้างนอกมันทำให้เราไม่อยากไปไหนตอนนี้พี่กุ้งนะดีใจกับตัวเองที่ หน้าดีขึ้นเยอะแต่สำหรับพี่กุ้งคิดนะคะหน้าพี่กุ้งฝ้ายังไม่หายนะ ทุกคนเห็น ว่ามันยังไม่หายแต่เมื่อไหร่ ไปโดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องอย่าลืม ครีมกันแดด เท่านั้นที่เราจะช่วยเราได้ ค่ะถ้าใครอยากจะทราบว่าพี่กุ้งใช้ครีมกันแดดตัวไหน หรือว่า เครื่องสำอางอะไร ก็คอมเมนต์ได้นะคะ และพี่กุ้งจะมาตอบ หรือว่าจะมาทำวิดีโอทุกคนอยากทราบพี่กุ้งก็จะทำวิดีโอให้หรือว่า แต่งหน้าลบฝ้า และจุดด่างดำอย่างพี่กุ้งเคยทำอยากจะให้ทำอีกก็บอกได้ค่ะโอเคค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์และกด Subscribe พี่กุ้งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่กุ้งลงวันนี้คลิปนี้พี่กุ้งพูดเป็นภาษาไทยติดติดขัดขัดมั่งก็คงไม่เป็นไรนะคะเพราะข่อยเป็นคนอีสาน ข่อยเว้าภาษาไทยบ่คล่อง <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน